จำไม่ลืมดาราสาวคนดังเจ็บจนจุกโดนด่าแรงไม่ดังหรอกถ้าไม่ตาย เป็นนางร้ายสาวสวยที่มักจะมีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับสาวโมอามีนาที่ล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจในรายการทัวร์มาลงตั้งแต่เข้าวงการมาโดนทัวร์ลงนับครั้งไม่ถ้วนแถมยังมีข่าวเกาเหลาในวงการไม่เคยขาดและไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็มักจะถูกชาวเน็ตแซะจนแอบน้อยใจไปหลายหนโดยโมได้เผยว่าก็ยังไม่ชินเจออะไรมาก็ไม่ได้บอกใครว่าตัวเองแย่แค่ไหนคำที่เจ็บคือไม่ดังหรอกถ้าพี่ไม่ตายอันนี้ร้องไห้และเจ็บมากที่ผ่านมาเป็นข่าวบ่อยๆถามว่าเคยมีความคิดที่จะออกจากวงการบ้างไหมก็ท้อนะคะแต่เป็นคนเข้าใจโลกได้ไว เพียงแค่ว่าโมไม่ชอบอธิบายอะไรให้ใครฟังแต่ถ้าใครเข้ามาถามตรงๆถ้าใครไม่ชอบกันก็ต้องคุยกันตรงนั้นเลยจะได้หายคาใจงานนี้ทำเอาโมอามีนาถึงกับฝังใจลืมไม่ลงทีเดียวกับคำพูดถ้าไม่ตายก็ไม่ดัง เป็นคำพูดที่โมเจ็บจนจุกสุดๆ